ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
การพัฒนา ที่จะยั่งยืนเนี่ยหลวงพ่อสมเด็จก็ชี้ให้เห็นเป็น4ด้าน ว่า เราจะพัฒนาเต็มระบบนั้น นะมีคนเป็นตัวกลางเป็นแกนกลางด้วยการเป็นปัจจัย ตัวกระทำที่ไปประสานปรับเปลี่ยนบูรณาการในระบบสัมพันธ์ องค์รวมใหญ่ให้เป็นระบบแห่งการดำรงอยู่ด้วยดีอย่างต่อเนื่องเรื่อยไป โดยจะต้องมีการพัฒนา4ด้าน 1ก็คือพัฒนาตัวมนุษย์ 2 พัฒนาสังคม 3 พัฒนาด้านธรรมชาติ แล้ว4ก็คือด้านเทคโนโลยี แต่ไอ้4ด้านเนี้ย ถ้าเราเผลอๆมองด้านใดด้านเดียว มันก็จะเกิดการติดตันในการพัฒนาแล้วเกิดการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนอย่างที่เราคุยกันมาเพราะฉะนั้นการพัฒนามนุษย์ก็เลยเป็นแกนกลางของเรื่องนี้และตัวการพัฒนามนุษย์ก็จะขยายออกมาเป็นการพัฒนา3ด้าน คือพฤติกรรมจิตใจปัญญาหรือศีลสมาธิปัญญา หลวงพ่อก็ชวนให้เราปรับจากวิธีคิดจากเดิม ที่เป็นกระแสหลักของโลกพัฒนาอยู่ตอนนี้มาเป็นแนวคิดทางพุทธศาสนาอย่างที่พระครูกฎว่าเมื่อกี้นะทวนสรุปให้โยมฟังอีกทีหนึ่งหนึ่งในแง่ศักยภาพแทนที่จะมองว่ามนุษย์มีศักยภาพในการพิชิตธรรมชาติอย่างเดียวก็ต้องมามองว่ามนุษย์มีความสามารถในการพัฒนาตัวได้ด้วย สองการ ไปสู่อิสรภาพ ไม่ใช่ความหมายว่าอิสรภาพคือทำอะไรตามใจเอาธรรมชาติมาสนองตัวเองได้เต็มที่เรียกว่ามีอิสระแต่อิสรภาพในทางพุทธศาสนาคือการมีสุขโดยขึ้นกับธรรมชาติหรือสิ่งปัจจัยภายนอกน้อยลง ประเด็นที่3คือรูปแบบความสุขของมนุษย์แทนที่จะมองว่าต้องสุขจากการเสพบริโภคยิ่งมากยิ่งสุข มาเป็นความสุขที่สามารถพัฒนาได้แล้วเมื่อพัฒนาขึ้นไปความสุขก็จะกลายเป็นเกื้อกูลธรรมชาติอยู่ร่วมกันแล้วมีสุขไม่ใช่ว่าพิชิตเขาแล้วมีสุข อันที่4คือภาวะของมนุษย์แทนที่จะคิดว่าทุกคนอยู่ในระดับเดียวกันหมดทุกคนก็ต้องมีกิเลสแต่มองแบบพุทธศาสนาคือพัฒนาได้ฝึกได้แล้วแต่ละคนก็มีระดับการพัฒนาที่แตกต่างกัน ประเด็นที่5ความสัมพันธ์ของมนุษย์ต่อธรรมชาติแทนที่จะเป็นผู้พิชิตลุกลานแต่เราต้องมีปัญญาอยู่กับธรรมชาติอย่างทำให้มันดี
ทบทวนลองปรับตัวเองดูซิว่าเราไป กับมันได้5ข้อแล้วหรือยังเช่นบอกว่าอ้าว เอ๊ะเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอันนี้ผมเข้าใจว่า ยุคนี้คนส่วนใหญ่ก็ยอมรับแล้วแต่เรื่องที่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยากที่สุดหรือเปล่าก็คือไอ้ความต้องการในใจเราเนี่ยแหละ
คือถ้าไม่คอมโพมไมซ์แล้วตั้งใจจะแม็กซิไมซ์กัน หูดับตับไหมเอาให้ พังกันไปข้างเนี่ยไอ้อย่างนี้แย่สุดแน่ถ้าสามารถขยับจากแม็กซิไมซ์ความสุข มาสู่คอมโพมไมซ์ได้มันก็ดีระดับหนึ่งแต่มันเป็นดีขั้นเริ่มต้น ของการพัฒนาต้องชวนกันว่ามันยังไปกว่านั้นหรือดีกว่านั้นได้อีก
ถ้าเราเห็นอะไรที่มันมีคุณค่าจริงอ่ะมันก็จะพร้อมทุ่มเทอยู่แล้ว เหมือนคนท่านตั้งคำถามว่า ถ้าถูกลอตเตอรี่วันนี้เอาไหม รางวัลที่หนึ่งเพราะอะไร ก็เพราะเรารู้สึก เราก็รู้สึกว่ามันก็ดี <laughs> ไม่มีอะไรเสียหายก็ถูกเลยก็ดี ความหมายคืออะไรก็ตามถ้าคนคิดว่ามันดีจริงอ่ะมันก็
ก็เอาอะ
เอา
<laughs> งั้นแสดงว่าเราไม่ได้เห็นจริงใช่ไหมว่าไอ้การที่เราพัฒนาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันดี
ถ้าในแง่ของการปฏิบัติก็มีสุภาษิตที่น่าจะตอบโจทย์ได้ดีบอกว่า ผู้รักษาตนเองชื่อว่ารักษาผู้อื่น ผู้รักษาผู้อื่นก็ชื่อว่ารักษาตนเองก็เห็นภาพรวมว่าองค์ประกอบตัวเราได้เป็นหัวใจสำคัญที่เกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับสิ่งอื่น